สวนทุเรียนของเวียร์ ศุกลวัฒน์ผลผลิตอลังการมาก สมฉายาเศรษฐีที่ดินจริงๆ ได้รับฉายาเป็นเศรษฐีที่ดินไปแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะเจ้าตัวได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ชอบดูที่ดินเป็นชีวิตจิตใจ หากมีที่สวยๆจะซื้อเก็บไว้ล่าสุดที่แฟนคลับได้เห็นคือภาพทำบุญที่บ้านสวน เผยให้เห็นบ้านสไตล์แบบพื้นบ้านหลังน้อยที่น่าอยู่มากๆ ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา หลายคนเห็นแล้วต่างบอกอยากไปขออยู่ด้วยเลย นอกจากนี้หนุ่มเวียร์ยังมีที่ดินขนาด 7 ไร่ในจังหวัดนครนายก ชื่อว่าไร่คณารสที่เขาทุ่มเทตั้งใจเนรมิตให้เป็นสวรรค์บนดินไว้พักผ่อนชิลๆท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้นานาพันธุ์ จากภาพในอินสตาแกรมของคุณแม่พลอยไพลินที่ได้โชว์ทุเรียนสีเหลืองอร่ามและผลผลิตที่มาเต็มคันรถเลยทีเดียว โดยคุณแม่บอกว่าเป็นทุเรียนจากฟาร์มคณารสหลายคนเห็นแล้วต่างร้องว้าวดังๆเหมือนกับคุณแม่เลยจ้า และนี่คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาให้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ